โทษนะครับคุณรู้จักคนที่ชื่อรณกรไหมครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ผมโอนเงินผิดบัญชีไปไหนครับ
แกได้บอกไปหรือเปล่าว่ารู้จักฉันเนี่ย
ไหนที่แรกเขาแจ้งว่าเขาจะคืนแล้วไงครับ
จู้จี้อะไรนักหนาเนี่ยฟาร์มโหย
ฉันไม่อยากให้มันเป็นเรื่องวุ่นวายอ่ะ
อะไรของนักหนาวันนี้
โอนเงินผิดเองน่ะโง่
เฮ้ย นี่ใครโอนเงินมันตั้ง20,000วะเนี่ย ของแกป่ะเดีย
ไม่ใช่ของฉันนะเงินฉันมีในบัญชีแค่2,000เอง
มันเงินอะไรวะเนี่ยเงินเดือนก็ไม่ใช่
พี่กรณ์ ระวังเอาไว้นะเขาอาจจะใช้บัญชีเราเป็นทางผ่านหรือเปล่า หลอกให้เราเป็นบัญชีม้า
จริงเหรอวะแล้วแบบนี้ฉันจะซวยไหมเนี่ย
ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยเดี๋ยวอีกสักพักมันจะมีคนโทรกลับมาแล้วให้เราโอนเงินไปอีกบัญชีหนึ่ง
เออ มันโทรมาจริงๆว่ะ
คุณครับพอดีผมโอนเงินผิดไปนะครับคุณช่วยโอนกลับมาให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
แล้วโทรมาเบอร์นี้ถูกได้ไงอะคะ
ก็ ผมโอนแบบพร้อมเพย์ไงครับผมใช้เบอร์มือถือผมก็เลยรู้ว่าผมโอนเงินผิดไป
แกเป็นมิจฉาชีพแน่ๆนี่จะให้ฉันโอนไปบัญชีหนึ่งใช่ไหม
คุณดูสลิปได้นะครับเป็นชื่อผมจริงๆคุณโอนกลับมาเถอะครับมันเป็นชื่อผมไม่ใช่ชื่อคนอื่น
คุณ ฉันว่านะคุณไปแจ้งความแล้วติดต่อธนาคารไว้ดีกว่า ถึงจะเป็นชื่อคุณจริงๆแต่ทางนี้ก็ต้องเซฟไว้ก่อนอ่ะ กันแบบฟอกเงินอ่ะ
แต่ตอนนี้ผมมีเรื่องจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆครับคุณโอนกลับมาให้ผมเถอะนะครับโอนกลับมาเป็นชื่อผมยังไงก็ไม่มีปัญหาครับ
โอ้ยไม่ได้หรอกผมไม่อยากเสี่ยงช่วงนี้มิจฉาชีพยิ่งระบาดอยู่ด้วยแค่นี้นะ
เงินตั้ง20,000โอนผิดเองช่วยไม่ได้โง่จริงๆเลย
เออ
แต่ยังไงก็อย่าเพิ่งเอาเงินไปใช้เลยถ้ามันเป็นเงินเขาจริงๆอ่ะเดี๋ยวธนาคารเขาก็ดึงกลับให้เองแหละ
แล้วถ้าเกิดมันเป็นมิจฉาชีพจริงๆเนี่ยเงินเนี้ย เราไปใช้ได้เลยใช่ไหม
นี่ฉันว่าเรารอดูก่อนดีกว่าถ้าไม่ใช่เงินเราก็อย่าไปใช้เลย
โทษนะครับ ไม่ทราบว่า คุณรู้จักคนที่ชื่อรณกรไหมครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ คุณมาตามหาคนชื่อนี้ทำไม
ผมโอนเงินผิดบัญชีไปไหนครับเลยลองเช็คข้อมูลจากชื่อเขาดูแล้วก็เลยได้รู้ว่าเขาอยู่ไม่ไกลจากผมอะ
แล้ว คุณได้ไปแจ้งความกับติดต่อธนาคารหรือยัง
แจ้งเลยครับนี่ไงครับใบแจ้งความ แต่ว่า ผมมีเรื่องต้องรีบใช้เงินนะครับเลยมาตามหาเขาก่อน
เออ ฉันก็ไม่รู้จักเขาหรอกนะ แต่ฉันว่าคุณรอธนาคารติดต่อกลับมาดีกว่าเดี๋ยวไม่นานเขาคงทำเรื่องให้อ่ะ คุณมาตามหาเองแบบนี้คุณก็ระวังโดนข้อหาละเมิดนะ
ครับผมเข้าใจแล้ว จริงๆมันก็เป็นความผิดผมเองอะครับ ผมรอก็ได้ครับ
ช็อปจนตัวเบากันเลย <laughs> กินอะไรเดีย
เอ๊ะ มาก็ดีแล้ว เมื่อกี้คนที่เขาโอนเงินผิดไปอ่ะเขามาตามหาพี่ถึงที่นี่เลยนะ
จริงเหรอ แล้วเขารู้ได้ยังไงว่าพวกเราอยู่ที่นี่อ่ะ
เขาบอกว่าเขาอยู่แถวๆนี้อ่ะ ฉันว่าเขาน่าจะเป็นเจ้าของเงินจริงๆนะไม่น่าใช่มิจฉาชีพหรอก
เฮ้ยจริงเหรอฟางมันอาจจะหลอกแกก็ได้นะแล้วแกได้บอกไปหรือเปล่าว่ารู้จักฉันเนี่ย
ไม่ได้บอกอ่ะ ฉันให้เขารอธนาคารติดต่อมาเองดีกว่า
เบอร์ใครว่า02ฮัลโหลครับ อ๋อครับครับดึงไม่ได้เลยครับมันยังอยู่ในบัญชีครับดึงเลยครับ ครับครับ
เอ้า พี่กรณ์ปิดเครื่องทำไมอ่ะ
ก็เผื่อธนาคารมาโทรมาอีกไง มันอะดึงเงินกลับไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะทำไมทำแบบนั้นอ่ะ
ก็เงินนั่นอ่ะฉันโอนเข้าบัญชีเดียวหมดแล้วอะดิ
แล้วทำไมทำแบบนั้นอ่ะไหนบอกว่าจะโอนเงินคืนเขาไง
โอ้โห โอนให้โง่เหรอเงินตั้ง20,000นี่มันเท่ากับเงินเดือนเราสองคนเลยนะ
ใช่ เงินมันเข้าบัญชีเราแล้ว ก็เท่ากับว่าเป็นเงินของเรา
แต่แบบนี้มันไม่ถูกนะเขาเรียกว่ายักยอกทรัพย์ติดคุกเลยนะ
โอ้โหนี่จะมาติดข้อหาอะไร เงินนั้นน่ะมันโอนเข้าบัญชีฉันเองก็เท่ากับว่ามันโอนมาให้ฉันฉันซึ่งเป็นเจ้าของบัญชีก็มีสิทธิ์ที่จะใช้
ใช่ คนที่โอนเงินผิดเนี่ย ก็เหมือนคนทำเงินตกนั่นแหละ เงินมันตกคนไปเก็บ ก็แสดงว่าเป็นเงินของเราไง
แต่แบบนั้นมันผิดกฎหมายไงทำไมเตือนแล้วไม่ฟังเนี่ย นี่ อย่าบอกนะว่าไอ้ของที่ซื้อมาเยอะแยะเนี่ยก็ใช้เงินนั่นอ่ะฮะ
จะมาจู้จี้อะไรนักหนาเนี่ยฟางโหยไม่กินละไปเที่ยวกับห้องเถอะ
เตือนแล้วไม่ฟังระวังไว้เถอะ โอ้ย
ติดต่อเขาไม่ได้เลยครับ แล้วไหนที่แรกเขาแจ้งว่าเขาจะคืนแล้วไงครับ ครับยังไงเดี๋ยวผมไปตามเรื่องจากทางตำรวจดูครับ
คุณ นี่คุณยังไม่ได้เงินคืนอีกเหรอ
ธนาคารแจ้งว่าติดต่อเขาไม่ได้ครับ เขา คงมีเจตนาที่จะไม่คืนครับ
คือ ที่จริงฉันมีเรื่องอยากจะบอกคุณอะ ความจริง ฉันรู้จักกับเจ้าของบัญชีนั้นอะ
จริงเลยครับ คุณรู้จักเขาเหรอ
ใช่ค่ะ แต่เมื่อวันก่อนที่ฉันบอกคุณไปแบบนั้นเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนฉันอะฉันไม่อยากให้มันเป็นเรื่องวุ่นวายอะ เพราะคิดว่าเดี๋ยวยังไงธนาคารเขาก็ทำเรื่องดึงเงินคืนเองอะ แต่ว่า
แต่เขาคงไม่คืนจริงๆสินะครับ
ใช่ค่ะ ฉันบอกเขาแล้ว แต่ฉันก็ไม่คิดเลยว่าพวกเขาจะเป็นคนแบบนั้นอะ ฉันเลยคิดว่าฉันบอกคุณดีกว่าเผื่อคุณเจอเขาแล้วเขาจะยอมคืนเงินบ้างอะ
งั้นคุณช่วยพาผมไปเจอเขาหน่อยได้ไหมครับ
พี่กรณ์เดีย
มีอะไรเหรอ
คนนี้เขาเป็นเจ้าของเงินนั่นอ่ะเขาอยากเจอพวกพี่อ่ะ
ผมชื่อกันนะครับ พวกคุณช่วยคืนเงินให้ผมเถอะครับ ผมขอร้อง
อะไรกันเนี่ยจู่ๆก็จะมาขอเงินอย่างเงี้ยเขาเรียกกันโชคทรัพย์นะเว้ย
แต่ธนาคารเขาติดต่อมาแล้วว่าพวกพี่ไม่ยอมคืนเงินแบบนี้มันผิดนะ
มันจะผิดได้ยังไง คนที่ผิดเนี่ยก็คือคนที่โอนเงินแล้วไม่ดูให้ดีก่อนหรือเปล่า
ผมยอมรับครับว่ามันเป็นความผิดพลาดของผมเอง แต่ผมก็ทำตามกระบวนการแล้วนี่ไงครับ ผมไปแจ้งตำรวจ ผมไปติดต่อธนาคาร ผมขอแค่ให้คุณร่วมมือกับทางธนาคาร ปล่อยให้ทางนั้นจัดการ ผมไม่ได้ขอให้พวกคุณโอนเงินมาให้ผมโดยตรงนะครับ
นี่ไอ้ฟาง แกเป็นเพื่อนฉันแทนที่จะช่วยกันกลับไปช่วยคนอื่น
ก็เพราะว่าเป็นเพื่อนนี่ไงฉันเลยเตือนอ่ะ
แกมันสารแน อ๋อ นี่อิจฉาที่ฉันได้เงินมาละสิ
แต่มันไม่ใช่เงินของคุณนะครับ คืนผมมาเถอะครับ ตอนนี้ผมเดือดร้อนอยู่จริงๆ
โอ้ยฉันไม่มีให้หรอกนะนี่อยากได้ก็ไปเอาตำรวจมาไป
<laughs> แต่ตำรวจอ่ะเขาไม่ตามเรื่องแบบนี้ให้หรอกนะ แถมเขายังจะขำให้ด้วย โอนเงินผิดเองอ่ะ โง่
อ้าวคุณ
เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่าตำรวจเนี่ยมันไม่ตามเรื่องให้หรอก เงินแค่นี้เอง
<laughs> ใช่นี่ถ้าตอนนั้นเราเชื่อไอ้ฟางคืนเงินไปนะป่านนี้ก็ไม่มีเงินใช้แบบนี้หรอกนะ
สองคนนี้ใช่ไหมครับ ที่คุณแจ้งความไว้ว่าเอาเงินคุณไปแล้วไม่คืน
ใช่ครับ แล้วหลักฐานก็ตามที่ผมให้ดูเลย
ผมขอเชิญตัวพวกคุณสองคนไปโรงพักด้วยครับ
เดี๋ยวนะครับคุณตำรวจไอ้เงินนั่นน่ะมันโอนมาผิดเองนะครับผมไม่ได้ไปขโมยอะไรใครมาเลยนะ
กรณีนี้ในทางกฎหมายเรียกว่าลาภมิควรได้นะครับไม่ใช่ลาภลอย ซึ่งมาตรา 406 ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ได้บัญญัติไว้ว่า บุคคลใดได้ทรัพย์นั้นมามีหน้าที่ต้องส่งทรัพย์นั้นคืนแต่เจ้าของไม่สามารถนำมาใช้ได้ และจากหลักฐานที่เจ้าทุกข์ให้ผมมา พวกคุณทั้งสองคนเข้าข่ายกระทำความผิดตามกฎหมายอาญามาตรา 352 มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 6,000 หรือทั้งจำทั้งปรับ
แค่รับเงินที่โอนผิดมานี่ ต้องโดนโทษขนาดนี้เลยเหรอคะเขาโอนผิดมาเองนะคะ
จริงๆแล้วพวกคุณจะไม่ถูกตั้งข้อหาเลย ถ้าพวกคุณไม่นำเงินนั้นมาใช้ อีกทั้งคุณไม่ให้ความร่วมมือกับธนาคารทั้งที่เจ้าทุกข์เขาก็ดำเนินการอย่างถูกต้องแล้ว
คุณตำรวจครับเดี๋ยวผมไปหามาคืนก็ได้ครับ
จะไปหาจากที่ไหนมาคืนน่ะเขาใช้เงินไปหมดแล้วนี่
ถึงจะเอาเงินมาคืนตอนนี้ ผมก็ไม่ยอมให้จบง่ายๆหรอกครับ ผมจะให้บทเรียนกับพวกคุณ ที่ทำให้ผมต้องเสียเวลาขนาดนี้
เออ ใจเย็นๆก่อนนะคะค่อยๆคุยกันนะคะ
ไม่ครับ ผมเสียเวลามามากแล้ว
ผมขอเชิญพวกคุณทั้งสองคนไปโรงพักตามผมมาครับ
พอพี่คนเดียวเลยเนี่ยก็เลยซวยกันไปหมดเลยต้องมาตกงานค่าปรับก็ต้องเสียค่าเสียเวลาก็ต้องจ่ายแถมยังต้องหาเงินคืน ต้องรอลงอาญาอีกตั้ง2 ปีด้วยเนี่ย
เอา แล้วแกจะมาโทษฉันคนเดียวได้ไงวะเดียฮะไอตอนใช้เงินก็ใช้ด้วยกันไม่ใช่เหรอ
นี่มีประวัติติดตัวอีกซวยอะไรขนาดนี้เนี่ย
เป็นไงอ่ะฉันเตือนแล้วว่าอย่าไปล้อเล่นกับกฎหมาย
แกก็อีกคนเป็นเพื่อนฉันถ้าแกไม่บอกมันเนี่ยมันก็หาพวกเราไม่เจอแล้ว
อ้าว นี่ไม่คิดจะโทษตัวเองเลยเหรอโทษแต่คนอื่นเขาอ่ะ เออก็สมควรแล้วแหละที่โดนแบบนี้อ่ะ แล้วถ้าแกยังปากแบบนี้อีกอ่ะไม่ต้องมาเซ็นข้าวร้านฉันอีก
เออจะขอโทษแกก็ได้ว่ะฟาง เดียแกก็พูดกับมันดีๆหน่อยสิมันไม่ให้เซ็นข้าวหรอก
ฉันเห็นว่าเป็นเพื่อนนะฉันถึงได้ตักเตือนอ่ะ แล้วพวกแกสองคนอ่ะเป็นผัวเมียกันอ่ะไม่คิดจะห้ามกันหน่อยเหรอ ทำไมศาลไม่ตัดสินให้จำคุกทั้งผัวทั้งเมียจะได้เข็ด
อะไรกันนักหนาวันนี้20,000พลิกชีวิตจริงๆเลยว่ะ
หวยหวย
เงินที่ได้มาด้วยความไม่ถูกต้อง มักจะนำพาความยุ่งยากมาให้ด้วยเสมอ อย่าให้ความโลภเข้าครอบงำ ความผิดพลาดครั้งเดียวอาจเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล
ทำไมทำกันแบบนี้เนี่ย อะไรนะ แต่แบบนี้มันผิด มันถือว่าหายักยอกข้อ <laughs> คุณไปแจ้งความแล้วก็ติดต่อธนาคารไว้ดีกว่า ถ้าบันเอ้ยถ้าอะไรนะ
อ๋อ นี่แกอิจฉาฉันใช่ไหมที่ฉันได้เงินอะ
โอเคครับอย่าแกมันสารแหน่อิจฉาที่ฉันได้เงินมา จริงๆแล้วพวกคุณจะไม่ถูกตั้งข้อหาอะไรเลยครับ ถ้าพวกคุณนั้นไม่นำเงินนั้นไปใช้ <coughs> พวกคุณทั้งสองคนเข้าข่ายกระทำความผิดทางอาญามาตรา 325 มีโทษ 352 ด้วย
เก่งมาก
โอเคเอา